สมัยก่อนแม่ เวลาผมสั่งให้ก็ถ่ายรูปนะผมก็จะ ยืนอย่างนี้นะครับ
แต่ก่อนก็โอ้ขายเสื้อผ้าให้เยอะเด้อบ้านกุกกองน่ะนางแบบ
ผมจับ อย่างนี้นะ
นายแบบนะคะขายกระโปรงนะคะ
ต้องแอนดาก
นี่เท้าเองนี้ทำนี้
ต้องแอนดากเลย
นี่เท้าเอวข้างหนึ่งเออนั่นแหละแล้วขแมวพุ่งหน่อยนางแบบอะ
เก็บอยู่แล้ว
สวยแล้วสวยแล้วเปลี่ยนใหม่ เบอร์3
เอาอีกบ่นี่
เอาอีกแล้ว
เอา แม่ก็ไปเอามาเอาสีอื่นมาแม่
ก็เขาเลือกเองสีนี้เขาบอกว่าสวยไง
สีนี้สวยทุกคน
เบอร์3 เอาเบอร์4ลูก
เนี่ยสำหรับ ผมคือสวยนะ
สีนี้มันน่าจะคือถ้าคนผิวขาวใส่ต้องสวยมากๆ
ติดเบอร์ไปด้วยนะ
สีดีพม่าสีเรื่องครับคอย
สีนั้นแหละ
โอ้มีเบอ
อ๋อเราก็ต้องหันกล้องไปทางนั้นครับผมสไปร์สไปร์
ร์ติดด้วย อ้าวนะเตรียมดูนะฮะ
เดี๋ยวเราสูบก่อน
อ้าวของพี่ทำไมมันไม่ถ่าย เต็มเหรอ
นะ หัวเราะตั้งนานไม่ถ่าย
ไม่ของพี่อ่ะของพี่
ถ่ายอยู่เว้ย อันนี้ถ่ายอยู่
ของพี่ถ่ายอยู่เหรอ นึกว่าเมมเต็ม
โอ้โห
มาแล้วนะเบอร์4นะ
นางแบบเสียเส้นนะคะ กำลัง <laughs> เสียเส้นอยู่นะคะโอ้โหสวยนะนี่
เหมือนของขาด นางแบบเหมือนของขาดยังไงก็ไม่รู้
โอ้
นี่นะครับเบอร์4
เบอร์4ค่ะเบอร์4โอ้สวยนะ
เบอร์ 4อันนี้เขาเรียกสีอะไรครับน้ำตาลบอก
สีน้ำตาลอมเหลืองอมเลือดนกนะคะ
พม่าตีเมืองสีนี้
นี่นะเบอร์ 4
จะสีน้ำตาลนะคะสีสวยมากผ้าไหมนะคะ
ครับผม
ผ้าไหมแบบทอมือนะคะ ก็ใส่ซับให้400ส่งฟรีค่ะ400
ราคา
400 บาทส่งฟรีนะ
ส่งฟรี
400รวมส่งฟรีแล้ว
ส่งฟรีค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวนี้ส่งฟรีอ้าวโชว์อีก2ผืนก็พอแล้วลูก ค่ะ
เอาอีกแล้วแม่
ก็เอาอีกเลย
เราต้องเปลี่ยนวิวในการเดินนะ
เหรอ
หน้าห้องน้ำ
โอ้ยลูกข่อย
มาเราไปตรงนี้ดีกว่า
ตรงไหน
ไป
ไปตรงทุ่งนา
เหรอ ทุ่งนาเหรอลูก นั่นแหละอีก2ผืนเท่านั้น
นี่แหละวิวสวยเลย
เข้ากับหน้าเราหน่อย
ป้า นางแบบก็ใส่ได้บ่นายแบบน่ะ
แพ้ แล้วดำสิริไม่ทันแล้ว
โอ้ดำสิริไม่ทัน
ดับแล้วดำสิริ
อ้ายบุผ่านเลย
แล้ว
โอ้ยคันโคหัวเราะ
ก็ฉี่จะแตกเลยแหละ เอา นี่ลูกนี่เอากล้องนี่
ฮะ
เอาไปใส่เลยของเจ้านี่แม่จะไป เดี๋ยวไฟมันจะไหม้นั้นเอา
อีกตัวหนึ่งนะแม่เด้อ
จ้า
ตัวหนึ่งเดี๋ยวถือเอา
บัดนี้เสื้อกู
เอาอีกตัวหนึ่งบอก
เด็กนี่
แม่ตัวหนึ่งเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งถือเอา
ไทยก็แห้งแน่นปะเลยแหละ
จ้า
เอาไหนๆเราก็ได้ช่วยแม่ขายแล้วทุกคนเราก็เอาให้เต็มที่
ก็ขายมันได้ขายเลยลูก
โอ้ เบอร์โทรกับบ่มีเนาะ
เอามาบอกเบอร์โทรก่อนมา
เอา096
096
096
503
503
503
6341
341
6341
จ้า
0965036341นะ
จะติดต่อโอ้โหสวยเลย
ติดต่อได้ที่ ยายคำใส
นางแบบนางแบบนะคะสีนี้ล่ะสวย
นะ
ใส่ไปวัดไปวาแล้วก็มีงานอะไรก็ใส่ได้นะคะ
วิเบอร์11นน ตายแล้ว
กบจากครานะคะ
ของพี่เมย์มันเต็มหรือเปล่าวะทำไมมันถ่ายไม่ได้
ไงพี่ครับ สวยเนาะสวยนะสวยนะครับผมทุกคน
สวยสวย พอดีแล้ว
ในเขตนะ ก็ต้องแอคอะไร เราต้องแอคแบบชาย
ใครเห็นก็มองนะคะนางแบบ โอ้โห เดินถอยหลังด้วย
มิติใหม่ไง
โอ้ เหรอคะโอ้โห ขายดีขนาดละร้านป้าคำใสนี้
ผ้าไหมแม่คำใสนะทุกคน
จ้าร้านป้าคำใส
สนใจติดต่อได้ที่
อยู่ที่ทุ่งนาลุงพลนะคะ
สนใจติดต่อได้ที่
ฮะ
สนใจติดต่อได้ที่
096
096
503
503
6341 ค่ะ
6341 ได้เลยนะที่เบอร์โทรนี้เลยเด้อ
ได้เลยนะคะมีกางเกงผ้าขม้ามีกระโปรงกางเกงสั้นยาวเสื้อคลุมเสื้อผ้าคามแบบลายพิมพ์มี
ครับผม
แล้วเบอร์9ไปหรือยังอ่ะ
เยอะแยะเลยนะ
เบอร์9มาครับเบอร์9ไม่ต้อง
จะเดิน
ไม่ใส่นะครับ
ถือเอาถือเอาค่ะ
เดี๋ยวถือ
อ๋อ
เผื่อไม่เสียเวลานางแบบอันนี้นางแบบใจร้อนนะคะ
ถือ
ไม่ใช่ใจร้อนนะฮะ
ใส่ตัวหนึ่งเดินตัวหนึ่งถือตัวหนึ่งนั่นแหละ
โอ้โห สวยเลยสวยเลย
นั่นแหละ
สุดยอด ทำไมมัน
อันนี้เบอร์ 9นะฮะจะออกสี
เบอร์9 นะฮะ
เปลือกมังคุดสีเม็ดมะขาม
อันนี้ไม่ได้ใบเลขนะทุกคนไม่ได้ใบเลขนะฮะก็911191 นะฮะ
อันนี้เป็นสีเม็ดมะขามนะฮะ
โอ้
สับหัวสับหางเอาเองแล้วกันนะฮะ
ออกแน่นอน ออกแน่นอน
อาจจะอยู่แถวๆนี้นะ
เบอร์ 9จะเป็นสีออกเม็ดมะขามหรือเปลือกมังคุดประมาณนี้
อันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรครับแม่
อันนี้เขาเรียกว่าลายน้ำไหลแล้วก็ช่อเงินช่อทองทางเงินทางทอง
โอ้น้ำไหลช่อเงินช่อทองนะทุกคน
นะหมายเลข9 นั่นเอง
ค่ะ
นะครับใครที่สนใจ
นะฮะ
จริง
ก็ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรแม่คำใสเลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะ
จ้า 096
แบตหมด
503 6341นะคะติดต่อได้
แบตหมด
ผม
ตลอดเวลานะคะ
โอเคครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
น่าจะได้แล้ว
สวัสดีครับ
แบตมันหมดแล้วมันดับแล้ว
เอา
โอ
แต่มันได้
้
10 กว่านาทีแล้วล่ะ
ย
ก็เป็นอย่าง ช่องนี้ VIP นะ
ก็ดูหน่อยเดียวก็ได้แล้ว
ข้างในเขาเรียกอัดอะไรนะ
ฮะ
ข้างในเขาอัดอะไรไว้นะ
เขาแบบว่าใส่ซับก็อัดกาว
อ๋อใส่ซับอัดกาวให้เรียบร้อยแล้ว
ก็ไปก็ติดตะขอก็ใส่ได้เลยนะคะ โอ้น่าจะมาทำตั้งนานแล้วลูกเอ้ย
<coughs>
เมื่อไหร่เนาะถึงจะมา
อีกนานอยู่
โอ้โหอีกนาน ภาระเขาเยอะ เรียกว่าต้นหลิวดีกว่าเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
ต้นหลิวนี่ นามนี้น่ะคือเฮงนะคะ
สนุกสนานมีเสียง มีเสียงหัวเราะแล้วก็มีรอยยิ้มนั่นเองนะฮะ
ถ้าไม่
โอ้ท้องฟ้าสวยจริงๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ช่วยดูโฆษณาให้นะครับ <coughs> โอ้ย
ว่าจะทำกับข้าว ของเจ้าได้หรือบอก
ได้แล้วของแม่เหลืออีก30 วินาทีนะดูทำงานต่อ
3 วิ
30 วิ
จ้าก็ นะคะมาดู
เอาประมาณเลยดำ
ติดหน้าต่าง
เอาทั้งกลางเลยแล้วกาวมันกลางนะครับ
กลางเนี้ย
ก็เอาโลด
เราเหลือสองตัว
ตัวนั้นมา เดี๋ยวมันอยู่นะฮะมีอยู่อีถุงหนึ่งนะ เอาตอนนั้นมาซื้อก่อน
ติดหน้าต่างให้ไทยบ้านนอกเนาะ เราก็ช่วยกันนะคะคนละไม้ละมือเนาะ เราทำเหมือนครอบครัวเดียวกันนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่องป้าคำใสกกอกค่ะ